สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขนะคะนำมาฝากเพื่อนๆเอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะอ่าเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆเนาะในงวดต่อไปเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากจ๋าด้วยนะคะมาดูกันนะคะหวยแม่จำเนียนนะคะซึ่งชุดนี้นะคะจะเป็นเลขเด็ดเลยนะคะ เป็นชุดเลขเด็ดนะคะงวดวันที่ หนึ่งนะคะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่จำเนียนให้มาเนาะจะมีชุดไหนกันบ้างนะคะอ่าสำหรับนะคะเลขชุดแม่จำเนียนจะให้มาเป็นชุดสองตัวนะคะชุดแรกที่ให้มาเนาะจะเป็นเลขชุดสองตัวทั้งหมดนะคะ สอง สี่ ห้า สาม เจ็ด หก และแปด เจ็ดนะคะทั้งหมดสี่ชุดเนาะสำหรับเลขชุดของแม่จำเนียนนะคะอ่าเพื่อนๆอย่าลืมเนาะเก็บไว้ลุ้นโชคกันนะคะต่อมานะคะอ่าเลขชุดต่อมานี้จะเป็นหวยรัฐบาลไทยชุดหางเดียวนะคะสะเทือนวงการเลยนะคะอ่าอันนี้นะคะก็ เพื่อนๆนะคะก็ลองลุ้นดูนะคะ สำหรับเลขชุดนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเลขชุดนี้สะเทือนวงการขนาดไหนนะคะ ซึ่งนะคะหวยชุดนี้นะคะขอฝากไว้เลยนะคะว่า หวยงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะอ่ะสำหรับหวยงวดนี้นะคะที่จ๋าเคยบอกไว้นะคะว่าจะสัญจรที่อ่าชุมพรนะคะก็ต้องขอเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าที่จ๋าเคยบอกไว้เนาะว่าจะไปสัญจรที่ชุมพรนะคะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าหวยงวดนี้นะคะยังคงออกรางวัลตามปกติที่กองฉลากนะคะที่สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะณสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะคะแต่จะงดสัญจรที่ชุมพรและมหาสารคามเท่านั้นนะคะสองจังหวัดนี้สองสถานที่นี้เนาะจะงดสัญจรนะคะเนื่องจากโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะอ่ะสำหรับนะคะการที่งดสัญจรในครั้งนี้นะก็เลยนะคะมีตัวเลขนำมาฝากนะคะนั่นก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขไหนที่นำมาฝากกันเนาะ สำหรับนะคะการงดสัญจรในครั้งนี้นะคะก็ มีนะคะตัวเลขเนาะมาฝากเพื่อนๆเลยนะคะนั่นก็คือรัฐบาลไทยนะคะชุดตัวเลขของรัฐบาลไทย อ่า งวดวันที่หนึ่งนะคะเดือนหกปีหก สาม สำหรับตัวเลขที่ให้มานะคะเด่นๆเลยเนาะอ่าจะให้มานะคะชุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูเนาะลองไปลุ้นโชคดูนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สองตัวเก้าแปดนะคะเพื่อนๆลองลุ้นดูนะคะเพราะว่า งดการสัญจรเนาะก็เลยนำตัวเลขนี้มาฝากนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขชุดต่อมากันสำหรับเลขชุดนี้นะคะใครที่ ได้ติดตามไปแล้วนะคะจะเป็นเลขนะคะที่จะเคยให้เนาะในงวดที่ผ่านมานะคะเลขล็อกนะคะ เขาส่งมาทั่วไลน์กลุ่มนะคะ อันนี้นะคะจะเคยให้เนาะเพื่อนๆก็น่าจะ ได้โชคกันไปนะคะ มาดูนะคะงวดที่แล้ว ส่งมานะคะ เก้าห้ากับห้าเก้าเนาะอ่า มาดูนะคะซึ่งชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของสองตัวบนเนาะ อ่ามาดูนะคะต่อมานะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ สำหรับนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะอ่าเขาให้มาแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะจะเป็นเลขล็อกเขาส่งมาทั่วกลุ่มไลน์นะคะงวดที่แล้วก็ให้มาเก้าห้างวดนี้นะคะสองตัว สองตัวให้มานะคะก็คือ เจ็ดเก้าและเก้าเจ็ดนะคะอ่าอันนี้ให้มาแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งอ่า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองนะคะก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเนาะ อ่ามาดูชุดนัดเดียวนะคะ อ่ะสำหรับนะคะเลขชุดนะคะนัดเดียวในงวดวันที่หนึ่งนะคะเดือนหกปีหกสามเนาะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของนัดเดียว มาดูนะคะนัดเดียวนะคะอ่าให้ตัวไหนมาบ้างเนาะเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะให้มานะคะชุดนัดเดียวจริงๆนะคะชุดเดียวนั่นเองนะคะหกหนึ่งเจ็ดนะคะสองตัว หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเนาะอ่าเพื่อนๆเนาะไม่ไม่ต้องแบบอ่าไปลุ้นหลายตัวเลยเนาะเป็นเลขชุดหางเดียวจริงๆนะคะ อ่ามาดูอีกหนึ่งชุดต่อมานะคะ สำหรับเนาะเลขชุดนี้นะคะอ่าจะเป็นเลขชุดของหลวงพ่ออำนวยเช่นกันนะคะวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสามนะคะอ่าตัวเลขที่ให้มาเนาะจะเป็นชุดล่างนะคะจะเป็นเลขล่างเนาะ ล่างนะคะจะให้มาเป็นชุดเด่นนะคะเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งเนาะชุดสองตัวนะคะมาดูกันเนาะว่าให้มามีชุดไหนบ้างนะคะ อ่าสองตัวให้มาก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะคะ สามหนึ่ง สามเจ็ดเนาะให้มาสี่ชุดนะคะตัวกันนะคะอันนี้เน้นล่างนะคะตัวกันให้มา หนึ่งสองกับสามสองนะคะ หลวงพ่ออำนวยเนาะลงให้วันที่สิบเจ็ดอ่าเดือนห้าปีหกสามนะคะก็ลองลุ้นดูด้วยนะคะอ่าอันนี้จะเป็นชุดล่างอย่างเดียวเนาะจะไม่มีชุดบนนะคะก็ชุดบนก็ให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยนำชุดล่างเอามาฝากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมากันนะคะ ก็สำหรับนะคะเลขชุดนี้เนาะจะเป็นชุดของแอดสินโคราชเนาะใครที่เป็น แฟนคลับของแอดสินโคราชอยู่ก็ นำเลขชุดนี้นะคะลองไปลุ้นกับ ฉลากกินแบ่งดูนะคะเป็นชุดของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะ ชุดของรัฐบาลนะคะ ชุดรัฐบาลเนาะวิ่งรูดสองนะคะ วิ่งรูดสองนะคะ อ่ะมาดูนะคะชุดสองตัว ให้มาเนาะก็จะเป็นศูนย์ สองศูนย์นะคะ สองหก สองเจ็ด และสองแปด สี่ชุดนะคะอันนี้จะเป็นอ่าชุดของแอดสินโคราชเนาะมาดูนะคะตัวเน้นและชุดสามตัวนะคะเน้นๆเลยนะคะ ชุดเน้นๆของแอดสินก็จะมีสองศูนย์ สองหกนะคะอันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะชุดสามตัวนะคะสามตัวก็จะเป็น เจ็ดสองศูนย์ แปดสองศูนย์ เจ็ดสองหกและ แปดสองหกนะคะอันนี้เนาะจะเป็นชุดของแอดสินโคราชนะคะ อ่าแอดนะคะ สินโคราช เชื่อเลยนะคะว่าเพื่อนๆหลายท่านนะคะน่าจะเป็นแฟนคลับของแอดสินโคราชอยู่แน่นอนเนาะก็เลยนะคะนำมาจัดให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นโชคกันดูด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ อ่าก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะก็จะมีเสียงไก่มานิดนึงนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะอ่าเลขดังนะคะอ่าชุดเลขดังนะคะชุดนี้จะเป็นเลขชุดเกี่ยวกับของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ มาดูกันนะคะเลขดังเนาะจะมีชุดไหนบ้างนะคะครบรอบเลขดังนะคะครบรอบยี่สิบแปดปี รำลึกนะคะ อ่ะรำลึกถึง ราชินีนะคะ ราชินีลูกทุ่ง คุณพุ่มพวงนะคะ ดวงจันทร์นั่นเองนะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่าอ่าเลขเกี่ยวกับ อ่าราชินีลูกทุ่งเนาะพุ่มพวงดวงจันทร์มีชุดไหนบ้างนะคะอ่าตัวเลขนะคะที่ให้มานะคะจะเกี่ยวข้องนะคะคุณพุ่มพวงนะคะเกิดเนาะ วันที่ สี่นะคะเกิดสี่ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยสี่อันนี้นะคะเกิดนะคะเสียนะคะ ซึ่งเสียชีวิตวันที่สิบสามมิถุนายนนะคะ สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้านะคะรวมเนาะรวมอายุนะคะ ทั้งหมดสามสิบปีนะคะ อ่าดังนั้นนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะมีเสียงไก่นะคะตอนนี้จ๋าอยู่บ้านนอกนะคะอยู่เพชรบูรณ์ก็ต้องขออภัยเสียงไก่ด้วยนะคะ อ่ามาดูนะคะมาดูต่อเลยสำหรับตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้องและต่อเนื่องเลยนะคะก็จะมีนะคะ เกี่ยวข้องกับ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็จะมีนะคะ สามตัวสี่ศูนย์สี่เนาะ ห้าสามห้านะคะ ห้าศูนย์สี่ ชุดสามตัว นะคะให้มาสามชุดเนาะชุดสองตัวก็จะมีนะคะสามศูนย์ สองแปดนะคะ หนึ่งสาม และศูนย์สี่นะคะอ่าตัวเด่นนะคะตัวเน้นเนาะก็เน้นนะคะที่สามศูนย์นะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเพื่อนๆก็อ่าน่าจะติดไว้ด้วยนะคะเอาเผื่อไว้ลุ้นโชคกันสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ